Hello. Hello. Hello.
หลายคนอาจจะรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตากับตัวละครที่ชื่อว่ามิสเตอร์บีนราวกับว่าซิทคอมเรื่องนี้มันได้สร้างและออกอากาศยาวนานมาจนถึงปัจจุบัน ทั้งที่จริงแล้วซิทคอมจอมป่วนเรื่องนี้ได้สร้างและออกอากาศไปแค่ 15 ตอน ในระยะเวลาทั้งหมดแค่ 5 ปีเท่านั้น และตอนสุดท้ายของเรื่องก็ on air มาแล้วตั้ง 26 ปีเลยทีเดียว ตลอดระยะเวลากว่า 30 ปีมานี้ ผู้คนทั่วโลกทุกเพศ ทุกวัย ต่างก็รู้สึกคุ้นเคยและสนุกสนานไปกับตัวละครชายชาวอังกฤษ ที่มีเอกลักษณ์ของความตลกปั้มปั้มเป๋อเป๋อเฟอะฟะจนได้เรื่องอยู่ตลอดอย่างมิสเตอร์บีนกันเป็นอย่างดี ซิทคอมตลกและตัวละครตัวนี้ คือตำนานของวงการบันเทิงของโลกไม่ต่างจากชาลีแชปลินหรือนิเชาเลย แม้จะคุ้นหน้าคุ้นตาเหมือนคนอยู่ข้างบ้านกันมานาน แต่จะมีใครบ้างที่รู้ถึงประวัติลึกๆของเขา เพราะแค่เห็นหน้าตาท่าทางของลุงแกก็พากันขำขี้แตกขี้แตน จนแทบจะลืมเรื่องการเผือกประวัติของแกไปเลย เรามาว่ากันถึงประวัติของมิสเตอร์บีนกันก่อน มิสเตอร์บีนเป็นตัวละครนำของซิทคอมตลกชื่อดังตลอดกาลของสหราชอาณาจักร ที่สร้างสรรค์ขึ้นโดยผู้สวมบทของตัวละครตัวนี้ Rowan Atkinson ซึ่งเป็นการคิดค้นและเขียนเรื่องนี้ขึ้นมา ในขณะที่แอตกินสันกำลังศึกษาในระดับปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด เรื่องราวทั้งหมดของซิทคอมจะมีศูนย์กลางอยู่ที่ตัวละคร ซึ่งเป็นรปภจอมเฟอะฟะ อยู่ที่หอศิลป์แห่งชาติกรุงลอนดอนที่ชื่อมิสเตอร์บีน โดย character ของมิสเตอร์บีนนี้จะเป็นเหมือนเด็กในร่างผู้ใหญ่ ซึ่งความคิดความอ่านไม่เคยโตไปตามวัย มีแต่ความเฟอะฟะ สเปะสปะ ปั้มปั้มเป๋อเป๋อทำอะไรก็มีแต่งานเข้าอยู่ตลอด และพฤติกรรมบ้าๆบอๆไม่เหมือนชาวบ้านเขานี่แหละ ที่นำความฮามาสู่ชาวโลกกว่า 3 ทศวรรษแล้ว ตัวละครคุณลุงหน้าจิตของเราคนนี้จะไม่เน้นที่บทพูดหรือ dialogue เท่ๆ แต่จะเป็นการสร้างความฮาด้วยลีลาท่าทางแบบ body language มากกว่า เรียกว่าแค่เห็นหน้าตากับท่าทางไม่เต็มบาทของเขาก็ฮาได้ แบบแทบไม่ต้องพูดอะไรเลย หลังจากที่ไปปรากฏตัวบนเวทีนั่นนี่มานานตั้งแต่ที่ถูกคิดค้นขึ้น ในที่สุดมิสเตอร์บีนของเราก็ได้มีซีรีส์เป็นของตัวเองในปี 1990 โดยมีแอตกินสันเป็นทั้งผู้ร่วมเขียนบทและรับเล่นเป็นมิสเตอร์บีนเอง ซีรีส์ได้ on air ครั้งแรกในวันที่ 1 มกราคม ปี 1990 และออกอากาศต่อเนื่องกันเรื่อยมาทางช่อง ITV ของอังกฤษ จนยุติการ on air ไปในปี 1995 หลังจากนั้นจึงได้นำกลับมา rerun ทางช่องทีวีอีกหลายช่องในสหราชอาณาจักร รวมถึงการนำไปฉายซ้ำฉายวนกันจนแผ่นสึกในช่องทีวีของแทบทุกประเทศทำให้แทบไม่มีใครในโลกนี้ที่จะไม่รู้จักคุณลุงหน้าไฝจมูกใหญ่เบ้อเริ่มจากเกาะอังกฤษคนนี้ และตัวละครมิสเตอร์บีนก็ได้กลายเป็น character หลักของ Rowan Atkinson ที่ผู้คนทั่วโลกต่างก็พากันจดจำเขาได้ในฐานะของมิสเตอร์บีนจนแทบไม่มีใครจะจำชื่อจริงของเขาได้ด้วยซ้ำทั้งที่จริงแล้วแอตกินสันเข้าวงการมานานและเล่นมาแล้วในหลายบทบาท แม้แต่เจมส์บอนด์ยังเคยเล่นเลย แต่ไม่ยักมีใครจำบทเหล่านี้ได้ นอกจากบทของมิสเตอร์บีนเท่านั้น นอกจากจะปรากฏตัวในซีรีส์หลักของตัวเองเป็นเวลากว่า 5 ปีกับ 15 episode ตั้งแต่ปี 1990 จนถึงปี 1995 แล้ว ตัวละครมิสเตอร์บีนยังได้ไปปรากฏตัวทั้งในหนังของตัวเอง หนังล้อเลียน รวมถึงไปรับเชิญในหนังหรือซีรีส์ของคนอื่นอีกมากมายหลายเรื่อง โดยหลังจากที่ซีรีส์หลักจบลงไปแล้ว 7 ปี ก็ได้มีเวอร์ชันแอนิเมชันที่ยังคงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมิสเตอร์บีนมีใบหน้าและให้เสียงโดยแอตกินสันเหมือนเดิม โดยซีรีส์ได้ออกอากาศทางช่อง ITV1 ระหว่างปี 2002 ถึง 2004 ด้วยจำนวนตอนทั้งหมด 52 episode และในปี 2015 ช่อง CITV ของอังกฤษก็ได้นำเอาเวอร์ชันแอนิเมชันนี้กลับมาสร้างอีกครั้ง โดยในครั้งนี้มีการเพิ่มบทพูดของมิสเตอร์บีนลงไปให้แตกต่างจากเวอร์ชันก่อนๆ เวอร์ชันนี้มีจำนวนตอนทั้งหมด 78 episode ในส่วนของเวอร์ชันหนังโรงนั้นมิสเตอร์บีนของเราได้ขึ้นจอใหญ่อย่างเป็นทางการถึง 2 ครั้ง คือในหนังบีน 1997 ซึ่งลงทุนสร้างไปแค่ 18 ล้านเหรียญ แต่ทำรายได้ทั่วโลกไปถึง 251 ล้านเหรียญ เรียกว่าแกล้งเป๋อแต่โกยเงินไปอื้อเลยทีเดียว ส่วนเรื่องที่ 2 คือ Mr. Bean's Holiday 2007 คราวนี้คุณลุงหน้ายืดของเรากวาดเงินค่าตั๋วจากคนดูไป 232 ล้านเหรียญ จากทุนสร้าง 25 ล้านเหรียญ นอกจากนี้ยังมีหนังล้อเลียนหนังเจมส์บอนด์ที่มาในร่างของคุณลุงสมองเด็ก คือหนัง Johnny English 2003 และ Johnny English Reborn 2011 ที่โกยรายได้ไปเรื่องละ 160 ล้าน จากทุนสร้างเฉลี่ย 42 ล้านต่อเรื่อง มิสเตอร์บีนยังได้ไปร่วมปรากฏตัวรับเชิญ เช่น ไปป่วนวงออเคสตราในพิธีเปิดกีฬาโอลิมปิกกรุงลอนดอนปี 2012 รวมถึงการไปขึ้นจอในหนังจากจีนแผ่นดินใหญ่ Top Funny Comedian The Movie 2017 ด้วย เรื่องนี้มีบทเยอะน่าดูเลยนะว่าไป หลังจากที่โลดแล่นอยู่บนโลกภาพยนตร์นานกว่า 3 ทศวรรษ ในที่สุดในปี 2012 แอตกินสันก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า เขาจะเกษียณจากการเป็นมิสเตอร์บีนอย่างถาวร เพราะเขารู้สึกแก่เกินไปที่จะทำตัวเป็นเด็กแบบนั้นอีกแล้ว อย่างไรก็ตามในปี 2016 แอตกินสันก็ได้กลับลำและบอกว่าเขาจะไม่มีวันเลิกเป็นมิสเตอร์บีนตลอดไป เราจึงได้เห็นคุณลุงหน้าเอ๋อของเราได้ไปเล่นหนังจีนในปี 2017 นั่นเอง ส่วนประวัติของนักแสดงที่มารับบทมิสเตอร์บีนนั้นก็มีดังต่อไปนี้ โรแวนเซบาสเตียนแอตกินสัน ศิลปินตลก นักแสดง และนักเขียนบทภาพยนตร์ชาวอังกฤษ เกิดเมื่อวันที่ 6 มกราคม ปี 1955 ปัจจุบันอายุ 66 ปี แม้ผู้ชมชาวไทยเราจะคุ้นเคยกับเขาจากบทมิสเตอร์บีนและจอห์นนี่อิงลิชแต่แท้จริงแล้วแอตกินสันซึ่งเข้าวงการมาตั้งแต่ปี 1978 นั้น ได้แสดงมาทุกบทบาทแล้วทั้งจอเล็กจอใหญ่ แต่ไม่เป็นที่จดจำเท่ากับบทมิสเตอร์บีนแค่บทเดียวสำหรับผลงานของเขานั้นมีมากมาย แต่คนไทยเราอาจไม่คุ้นเคย เพราะส่วนใหญ่จะเป็นทีวีซีรีส์หรือหนังจากฝั่งอังกฤษ ซึ่งคนไทยไม่ค่อยคุ้นเคยเหมือนหนังฮอลลีวูดแอดขอยกตัวอย่างหนังดัง ๆ ของเขาที่คนบ้านเราน่าจะรู้จักกันดีมาดังต่อไปนี้ Never Say Never Again หนังเจมส์บอนด์เรื่องสุดท้ายของชอนคอนเนอรี่ แค่เรื่องนี้พี่แกก็ส่อแววความเป็นมิสเตอร์บีนออกมาละ บีน 1997 Mr. Bean's Holiday 2007 Four Weddings and a Funeral 1994 Rat Race 2001 และ Johnny English และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของอีกหนึ่งตลกในตำนานของโลกภาพยนตร์ตลอดกาลที่แอดนำมาฝากกันในวันนี้ มิสเตอร์บีน
Mind must be master of the body.
Good concentration, English.
Sorry?